สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาดูกระเป๋า Tory Burch กันแบบจุกๆเลย เพราะว่าเราพามาบุกกันที่ Pop-up Tory Burch ที่ Iconsiam นะคะ และครั้งนี้นะคะเขาก็ขนเอาคอลเลกชัน T monogram สุดฮิตนะคะ มาลงแบบเต็มๆเลยโดยเฉพาะใบนี้จะเป็นใบ limited ที่มีขายเฉพาะประเทศไทยเท่านั้นค่ะ ตัวนี้คือแบบ limited มากหมดไวมากเวอร์นะคะ และสำหรับคอลเลกชัน T monogram นะคะ ที่เป็นลาย monogram ตารางตารางแบบนี้เนี่ย คือแบบตั้งแต่ถือกำเนิดมาเนี่ยได้รับความนิยมสูงมาก เลยแตกลายออกมาหลายแขนงมากทุกคนเหมือนอย่างใบนี้เป็น straw ก็คือจะเป็นแบบสานแล้วก็ปักลาย monogram ลงไป สีดำนี้ก็เช่นกันนะคะ และส่วน2ใบนี้นะคะ เป็น monogram ในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นการที่เขาสแตมป์หนังให้มันนูนขึ้นมาเป็นลายอ่ะเฮ้ยสวยมากคือแบบใดๆใบ bucket ตัวนี้ก็คือฮิตสุดๆ ออกมากี่สีก็คือหมด แล้วนอกจากนั้นนะคะ ลามไปถึงรองเท้าก็ยังมีหลายแบบให้ดู และตัวที่จี้